นุ่ม เด้ง ฟูอยู่ทรงเบา เพราะฉะนั้นเวลาเสริมไปแล้วเนี่ย เขาจะไม่หนักแล้วก็ไม่ยุบตัวลงมา สามารถแบบอายุการใช้งานได้ยาวนานนะคะ ตั้งง่าย โยกย้ายสะดวก จริงๆอ่ะ การใช้งานของเบาะรองนั่งตัวนี้ สำหรับรถยนต์โดยเฉพาะทุกรุ่น
ประกอบด้วยหนึ่งเซตที่นั่งค่ะ ก็จะมีหัวหมอนพนักพิงแล้วก็เบาะนั่งนะคะ
อะไรบ้าง แนะนำเป็นหมอนรองคอนะคะ หมอนรองคอดีไซน์แบบนี้ เย็บได้แบบนี้ คือใช้ได้มันเกรด เอ นะคะ เย็บอย่างดี เนี่ยค่ะ เย็บอย่างดี รูดได้ นะคะ รูดได้ ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรเป็นถุงอย่างเงี้ย ถุงอย่างดี แล้วก็เอาใยเข้าไว้ข้างใน คือไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเกิดรูดออกมาแล้วแบบว่า โอ้ใยออกมาทะลักเลย มันก็จะยังไงยังไงอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซฟอีกชั้นหนึ่ง ก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แต่ว่า สามารถ adapt ใช้ได้นะ คือสมมุติมีของมีค่าชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ย ที่เราแบบติดรถไป จะเอาไปใช้ทำธุระนู่นนี่นั่น แต่ว่าก็ไม่อยากไปวางประเจิดประเจ้อ หรือว่าไม่อยากจะพกลงรถไปให้อันตรายก็แอบแอบสอดเข้าไปใส่เข้าไปได้ ส่วนตัวสายล็อกค่ะ ยังยืด คือเลือกเบอร์ใหญ่ แล้วก็เลือกอย่างดี เพราะฉะนั้นตัวนี้บอกเลยว่าวัสดุเกรดพรีเมียมจริง แล้วก็ปรับเลื่อนได้นะคะ มันเป็นแบบปรับเลื่อนได้ อันนี้ค่ะ ยังยืดมันจะแน่นนิดนึง เพราะมันแน่นจริงๆนะ มันแน่นจริงๆ ปรับเลื่อนได้ ใช้งานได้ตามปกติ แต่การติดตั้งเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย คลิปล็อก คือใช้เป็นเบอร์ใหญ่ด้วย จะได้แข็งแรง ล็อก ปลดล็อก คลิปล็อก แต่หัวหมอนเนี่ยเป็นใบใหญ่ มันรองคอพอดี พอดี เสร็จแล้วพอพอดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณลูกค้าคะ เวลาติดตั้งก็แค่แบบเนี่ย ปึ๊บ สวม รองคอได้เลย สบายมาก นุ่ม นุ่ม คืนตัวดี นุ่ม คืนตัวดี นุ่ม คืนตัวเร็ว นุ่ม นะคะ ถ้าเราไม่รู้ให้ดูตรงนี้ ซิปค่ะ ถ้ามีซิปคือพนักพิง มันจะเป็นซิป เปิดได้ เปิดได้แบบเนี้ย แต่มีแบบข้างในเนี่ย ข้างในเนี่ย รองอีกชั้น ถ้าอย่างดีตัวเนี้ยรองอีกชั้น เพื่อกันใยอะค่ะ ใยแบบเนี้ยหลุดออกมานะคะ เราแบบทำงานละเอียด ตรงเนี้ย ที่ซ่อนเงินเมีย <laughs> ไม่ใช่ คืออย่างที่บอก ถ้าคุณลูกค้าบอกว่า เออ อยากดันหลังเพิ่มอีกนิด ไปหาฟองน้ำอุตสาหกรรมยัดได้ ก็จะดันเพิ่มขึ้นมา แต่ถามว่าทำไมไม่ดันเยอะเลยทีแรก อันนี้เยอะแล้ว แล้วก็ถ้าดันเยอะไปเนี่ย บางทีดันเสริมเยอะไปไม่เหมาะกับสรีระของบางท่าน หรือว่ามันทำให้นั่งไม่สบาย มันความนุ่มมันหายไป คือตอนนี้มันนุ่ม มันนุ่ม นุ่ม นุ่ม นุ่มแน่น นุ่มแน่นแต่นุ่มฟู นุ่มแน่นแต่นุ่มฟู นุ่มสบายมาก แบบเนี้ย คุณลูกค้านึกออกไหมคะว่ามันคืออะไร ช่วงของกลางหลัง ไม่รวมปีกเบาะ พอทำอย่างเงี้ยปุ๊บ อืม ปีกเบาะมา อ่า นี่ เฉพาะกลางหลัง อ่ะ นี่ ปีกเบาะมา รูปร่างแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความหนาของแต่ละคนของแผ่นหลังไม่เท่ากัน ความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน ดีไซน์ของรถแตกต่างกันออกไป รถบางรุ่นเบาะแบนๆ แบนๆ แบนๆจริงๆ คือนั่งไปแล้วก็รู้สึกแบนๆ เบาะบางรุ่นนั่งไปแล้วตัวจมตัวหาย เพราะว่าเหมือนเป็นทรง bucket อะค่ะ ปีกเบาะยื่น ถ้าสมมติว่าปีกเบาะยื่นด้วย ตัวใหญ่ด้วย ไปนั่งแล้วแบบใส่ตัวเนี้ยไปแล้วรู้สึกว่าด้านข้างแบบมาโอบอย่างเงี้ยอีกอะ โอบกับโอบปีกเบาะยื่นเยอะ ไอ้ตัวนี้ยื่นมาอีก ก็จะรู้สึกไม่สบายหรือเปล่า ยิ่งถ้าเราเป็นคนตัวใหญ่ แต่ถ้าแบบแบบเนี้ย แล้วโอบมาอย่างเงี้ย แล้วเป็นคนตัวเล็กบางทีชอบ ชอบเลย ถูกใจ เราก็เลยออกแบบมาให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน บางคนบอกว่าอยากเสริมแค่หลังทำยังไงดี นี่ค่ะ Magic Tape อย่างดี พูดได้นะว่าอย่างดี คุณลูกค้าจะได้ยินเสียง อ่ะ คุณลูกค้าจะได้ยินเสียง คือแน่นมาก เพราะว่าตัวแกนตัวเนี้ย แกนแบบแข็งแล้วก็ยาวยื่น ตัว ตัวเนี้ยค่ะ ตัวขนเนี่ย ใช้ตัวแน่นอย่างดี วัสดุคัดหมด บอกแล้วยางยืดก็ใหญ่ คลิปล็อกก็แน่นนะคะ คลิปล็อก โอ้ย แน่น <coughs> คลิปล็อกก็แน่น
ไม่ค่ะ ไม่หลุด
ใช้ยางยืดสองเส้น อ่ะ มาลอกกัน นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นพนักพิงที่เราสามารถเอาไปเติมเต็มคือไปวางนะคะ ที่บริเวณของเบาะได้เลย โดยที่ปีกเบาะเนี่ยก็จะเป็นปีกเบาะเดิมๆ มันก็จะรองตรงกลางขึ้นมา ทำให้ตัวของคุณลูกค้าไม่จมนั่งสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งดิฉันจะไปทำคลิปให้ในรถแน่นอนนะคะ เดี๋ยวรอชม
ชุดเบาะรองนั่งรถยนต์นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเพิ่งออกรถมาป้ายแดงนะคะเพิ่งออกแล้วขับมาเลยเพราะว่าคุณลูกค้ามีปัญหาเรื่องของการนั่งเบาะนะคะที่เลือกเป็นตัวของเบาะรองนั่งสีดำค่ะเพราะว่าอันนี้มีความใกล้เคียงกับสีรถที่ดูเป็นโทนเข้มนะคะพอไล่เฉดมาแล้วเนี่ยยังสีดำก็จะเข้ากับกรอบพลาสติกแล้วก็ตัวของคอนโซลด้วยมาพูดเรื่องของเบาะรองนั่งนะคะแล้วก็ขออนุญาตคุยกับลูกค้าไปด้วยนะคะ เหตุผลที่ตัดสินใจเลือกเป็นเบาะรองนั่งเพราะว่า คุณผู้หญิง รูปร่างต้องบอกว่ากระทัดรัด รูปร่างเล็ก
เป็นคนตัวเล็กมากเลยค่ะ เวลานั่งแล้วมันจมแล้วก็ปวดหืลัง
ค่ะ อ ม
แล้วก็ปวดก้น แล้วก็ปวดคอ
ทั้งตัวเลย
ก็เลยอ่าก็เลยมาหาซื้อเบาะเสริม เมื่อกี้ลองนั่งแล้วก็ชอบ ก็รู้สึกว่านั่งแล้วสบายตัวมากเลืย
อ ม
แล้วก็มีที่หนุนคอด้วย อันนี้ถูกใจเป็นพิเศษ
ค่ะ
รองนั่ง เบาะรองนั่งค่ะ ก็คือวางแบบนี้ อ่า วางแบบนี้เลย แล้วก็ ด้านบนนะคะ ด้านบนจะเป็นจีบแบบนี้ค่ะ จับจีบแบบนี้ ด้านล่าง ด้านล่างจะมนๆแบบนี้ ฐานจะกว้างกว่า ถ้าสังเกตข้างบนก็จะแบบออกแนวจรวดนะคะ ข้างบนเล็กกว่า แล้วก็ข้างล่างใหญ่กว่า ตัวนี้คือเบาะรองนั่งนะคะ เบาะรองนั่งจะไม่มีซิป ไม่มีซิปนะคะ ดูง่ายๆ พนักพิงมีซิป เบาะรองนั่งไม่มีซิปนะคะ ความนุ่ม นุ่มมากอะ นุ่ม นุ่มกำลังดี นุ่ม นั่งสบาย นุ่ม เด้ง ฟู ชอบ ถ้ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยก็สอบถามกันมาได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย เรามีคลิปวิดีโอหลายคลิปเลย แล้วก็เรามีคลิปรีวิวของคุณลูกค้าด้วย แต่ถ้าเกิดว่าสงสัยนะคะ ซื้อไปแล้วเนี่ยติดตั้งไม่เป็นทักเข้ามาสอบถาม เดี๋ยวเราส่งลิงก์การติดตั้งไปให้ หรือว่าขับมาให้เราติดตั้งที่หน้าร้านก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจว่าติดตั้งถูกหรือเปล่า ถ่ายรูปส่งมาทาง ไลน์ แอดได้เลยค่ะ ยินดีตรวจเช็คให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้ามาก เพราะว่าคลิปยาวมาก ใครดูจบเนี่ยน่ารักสุดๆเลยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆ แล้วก็มีทรัพย์เข้ามาเยอะๆเลยปีนี้นะคะ จะได้มาอุดหนุนเราเยอะๆด้วย ได้ซื้อรถใหม่แล้วก็มาซื้อเบาะรองนั่งรถยนต์นะคะ หรือว่าชุดหุ้มเบาะรถยนต์กับทางอัลติเมทกันค่ะ เฮงๆทั่วหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ